ฟังจากปากผู้จัดการมายด์ ณภศศิหลังถูกโยงเป็นดาราสาวควงสงกรานต์หลังจากที่เป็นประเด็นข่าวเมาส์สะพัดสงกรานต์เตชะณรงค์ควงดาราสาวหมอม้าไปกินน้ำเต้าหู้ชื่อดังย่าน BTS ช่องนนทรีแต่ไร้เงาแฟนสาวแมทภีรนีย์ก่อนที่เวลาต่อมาเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ภาพดาราสาวสวยมายด์ ณภศศิไปออกรอบตีกอล์ฟกับแมทธิวดีนและสงกรานต์เตชะณรงค์หลายคนต่างพุ่งเป้าไปที่ดารามอม้าจะเป็นสาวสวยมายด์ ณภศศิงานนี้มติชนออนไลน์ก็ได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของสาวมายด์ก็ได้คำตอบว่าเดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อนได้ไหมเพราะเอาจริงๆเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเราเองก็ไม่ค่อยได้ก้าวก่ายใน part ส่วนตัวอะไรของน้องสักเท่าไหร่เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตคุยกับน้องก่อนด้วยแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวก็อาจจะมีในโซเชียลแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเราขออนุญาตไม่มีการพูดถึงหรือชี้แจงอะไรใดๆด้วยตัวเราเองเราก็ตกใจกับข่าวเหมือนกันก็เลยขอคุยกันหลังบ้านก่อนแล้วว่ายังไงบ้าง